بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ทรงนำทางชีวิตของพวกเราทุกคนและให้เราได้ มีศรัทธามีอีมาน นะครับและก็ได้ปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับได้ใช้ และก็ได้ห้าม อัลฮิดายะห์นะครับทางนำ เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะเราทุกคน ต้องการที่จะ ให้ชีวิตของพวกเราปลอดภัยทั้งชีวิตโลกนี้และโลกหน้านะครับ ดังนั้น อัลกุรอาน ซึ่งเป็น กะลามุลลอฮ์นะครับเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ เป็นความรู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับท่านนบี จะนำพาพวกเรา ให้อยู่เส้นอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ในชีวิตประจำวัน จำจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง ทบทวนและอ่านและทำความเข้าใจนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับใน ซูเราะห์อัลมุมินูน อายะห์ที่ เอ่อ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฮัตตาอิซาจาอะฮะดะฮุมุลเมาตุกาลร็อบบิรญิอูนี ละอัลลีอะอมัลุศอลิฮันฟะบิมาตะรักตุ กัลลาอินนะฮากะลิมะตุนวะกาอิลุฮา วะมินวะรออิฮิมบารซะคุนอิลาเยามิยุบอะซูน ฟะอิซานุฟิขฟิศซูรฟะลาอันซาบะ ฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมเยามะอิซินวะลายะตะซาอะลูน ฟะมันซะกุลัตมะวาซีนุฮูฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน นะครับ ในซูเราะห์อัลมุมินูนนะครับ หรือในซูเราะห์อื่นๆเนี่ย ถ้าว่าเรา อ่านผ่านด้วยการพิจารณาเราจะเห็นว่าอัลกุรอานได้กล่าวถึง ชีวิตโลกหน้า ได้กล่าวกล่าวถึงพฤติกรรมของมนุษย์ และได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันโลกหน้า ซึ่งได้กล่าว อัลกุรอานได้กล่าวไว้ บ่อยมากนะครับ ซูเราะห์หนึ่งอายะ อายะหนึ่งหนึ่งที่เราอ่านผ่านนะครับถ้าเราพิจารณาเราเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพูดถึง วันโลกหน้าพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นั่นหมายความว่าอัลกุรอานได้พยายาม ชำระหัวใจของเรานั้นให้มีความสัมพันธ์ต่อวันโลกหน้า นะครับชำระหัวใจของเราที่มีความ มีความหลงไหลมีความสนุกสนาน มีความเพลิดเพลินอยู่กับโลกดุนยา นะครับพยายามอัลกุรอานพยายามที่จะนำชีวิตของเราให้ กลับไปสนใจในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างแน่นอนและก็ทุกคนจะต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ที่เก้าสิบเก้านะครับ ฮัตตาอิซาจาอะฮะดะฮุมุลเมาต์ นะ อายะห์นี้ได้พูดถึงความตาย อัลลอฮฺบอกว่า กระทั่ง มนุษย์ใช้ชีวิตมามาจนกระทั่งถึง อิซาจาอะฮะดะฮุมุลเมาต์มาถึงความตายเมื่อความตายได้มาถึงมาถึงพวกเขา กอละ เขาก็กล่าวว่า ร็อบบิรญิอูนี โอ้ผู้อภิบาลของฉันโอ้อัลลอฮ์ อิรญิจงนำฉันเนี่ยกลับไปสู่โลกดุนยาเถิด นะละอัลลีอะมัลูซอลิฮะ ฟีมาตะรักตุหวังว่าฉันเนี่ยจะได้ปฏิบัติความดี ปฏิบัติการงานที่ดีฟีมาตะรักตุในสิ่งที่ฉันได้ละทิ้ง ในสิ่งที่ฉันได้ละเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากัลลาหามิได้อินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮา นะ คำพูด ที่เราที่มนุษย์เอ่ยออกมาขอกับอัลลอฮ์ว่าฉัน จะกลับไปทำความดีในสิ่งที่ฉันทิ้ง นะครับในฉันในสิ่งที่ฉันละเลยนั้นอินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาอัลลอฮ์บอกว่าเป็นเพียงคำพูดเท่านั้น นะถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขากลับไปสู่โลกดุนยาอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะไม่ปฏิบัติในสิ่งที่เขาได้เอ่ยขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมิวะรออิฮิมบารซะกุนอิลายอมิยุบอะซูน นะครับวะมิวะรออิฮิมและเบื้องหลังพวกเขาบารซักก็คือบารซัก อิลายอมิยุบอะซูนเขาจะอยู่ที่นั่นจนกระทั่งมาถึงวันที่อัลลอฮ์จะทำให้ทุกคนฟื้นคืนชีพกลับมาเนี่ยจนกระทั่งไปถึงวันกิยามะฮ์ วะรออิฮิมบารซักนะครับโลกบารซัก กั้นระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์ที่นั่นคือที่อยู่ สำหรับผู้ที่จบชีวิตลงไป ดังนั้นประเด็นก็คือ สิ่งที่อัลกุรอานได้สะท้อนออกมาให้เราได้ ให้เราได้เห็น นะครับและสร้างความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัว และเราจะต้องมีความรู้สึกร่วมกับการพูด นะ การที่อัลกุรอานได้พูดเช่นนี้เราจะต้องมีความรู้สึกร่วมกับสถานการณ์นั้นเพราะอะไรเพราะเราคือผู้ที่ละเลย ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้สึกร่วมเราจะไม่ได้รับประโยชน์จากอายะห์เหล่านี้ นั่นหมายความว่าการละเลยการเผลอเรอความเพลิดเพลินความสุขสนาน ยังควบคุมอารมณ์เราอยู่ นะครับความเพลิดเพลินยังควบคุมสติปัญญาของเราอยู่เราอ่านผ่านอายะห์เหล่านี้เราแทบจะไม่ได้รับประโยชน์จาก องค์การต่างๆเหล่านี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสะท้อนให้เห็นผู้ที่จบชีวิตและผู้ที่ไม่ได้ทำความดีหรือทำความดีแต่ความดีที่ทำไว้นั้นน้อย นะครับเมื่อความตายมาถึงเขาก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบิรญิอูนีละอัลลีอามัลุศอลิฮายาอัลลอฮ์ขอพระองค์ให้ฉันกลับไปอีกครั้งหนึ่งกลับไปทำอะไรกลับไปในโลกดุนยาไปทำอะไร ฟีมาตะรักตูไปทำในสิ่งที่ฉันละทิ้ง ในสิ่งที่ฉันละเลยในสิ่งที่ฉันไม่ปฏิบัติ นะครับเพราะฉะนั้น ประโยชน์ที่เราได้รับจากอัลกุรอาน ประโยชน์ที่เราได้อ่านผ่านอายะห์นี้แสดงว่าเราจะต้องตรวจสอบว่าการงานใด ที่เราได้ละทิ้ง และเราได้ละเลย เสมือนกับว่าพรุ่งนี้เราจะเสียชีวิตเราจะต้องเก็บเกี่ยวอามันต่างๆที่เราได้ละเลยที่เราได้ทิ้งไป และปฏิบัติมันให้หมด นะครับปฏิบัติให้สุดความสามารถที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ นะครับพอทบทวนในแต่ละวันอามันที่เราทิ้งไปอามันที่เราละเลยเต็มไปหมดเลย นะครับนมาซุนนะห์ต่างๆอัสซิยามการถือศีลอดซุนนะห์ต่างๆอัสซอดะกอฮ์การใช้จ่ายทรัพย์ของเราในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการช่วยเหลือพี่น้องเราที่ยากลำบาก นะครับ เจตนา ความรู้สึกที่มีที่ดีต่อพี่น้องของเรา นะครับหรืออามันต่างๆที่เราทำในโลกดุนยา ที่จะต้องระวังระหว่างสิ่งที่ฮาลาลกับสิ่งที่ฮารอม สิ่งที่เราทำ คำพูดที่เรากล่าว พฤติกรรมที่เราแสดงออกมันเป็นพฤติกรรมคำพูดการปฏิบัติที่ฮารอมหรือฮาลาล นะครับฉะนั้นเราจะต้องทิ้งสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ทิ้งในสิ่งที่ ทำให้เรา นะครับทำให้เรา บรรจุหรือว่ามาลาอิกะฮ์เนี่ยบันทึกสิ่งที่ไร้สาระในสมุดบันทึกของเรา นะครับเพราะอะไร เราจะต้องไปอยู่ในอัลลัมบารซักเพียงคนเดียว และอยู่ที่นั่นยาวนานเราไม่รู้ระยะเวลากว่าวันเกียรติจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับนายาวนานแค่ไหน ฉะนั้นอยู่ที่นั่นเราจะอยู่กับอามันของเราอามันที่ดีของเราก็จะอยู่กับเราอามันที่ไม่ดีอามันที่เราได้ประกอบเอาไว้ในโลกดุนยาก็จะอยู่กับเรา ฟะอิซา นูฟิคฟิศซูรฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมเยามะอิซิวะลายะตะซาอะลูน นะครับ อายะต่อมาในซูเราะห์ อัลมุมินูนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า เมื่อ แตรนั้นได้ถูกเป่า ฟะอิซานูฟิคฟิศซูรเมื่อมาลาอิกะฮ์ได้เป่าแตรขึ้นมาฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมเยามะอิซิวะลายะตะซาอะลูน ฟะละอันซาบะไม่มี เชื้อสาย ไม่มีความสัมพันธ์ฉันเชื้อสายไม่มีความเป็นพ่อไม่มีความเป็นลูกไม่มีความเป็นพี่ไม่มีความเป็นน้องไม่มีความเป็นสามีไม่มีความเป็นภรรยา ลาอันซาบะบัยนะฮุมตัวใครตัวมันเยามัยซิวะลายะตะซาอะลูนและแต่ละคนจะไม่ถามหากัน ไม่ห่วงใยกันต่างคนต่างห่วงตัวเองต่างคนต่างเอาตัวรอดนี่คือสถานการณ์นี่คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นะครับ จากเหตุการณ์นี้จากอายะนี้ มีอยู่คนหนึ่ง ในจากบรรดาตาบีอีนนะครับที่เขาอ่านอายะนี้เนี่ยเขาก็ร้องไห้ อ่านอายะนี้เขาก็ร้องไห้อ่านอายะนี้เขาก็ร้องไห้ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดคือท่านไซนุนอาบิดีนซึ่งเป็นหลานของท่านนบี มีคนมาเห็น ท่านอ่านอายะนี้แล้วร้องไห้อ่านอายะนี้แล้วก็ร้องไห้ก็ถามว่า ท่านร้องไห้ทำไม ท่านมีอามันท่านมีการงานท่านปฏิบัติอามันต่างๆไว้มากมายและท่านก็เป็นหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านไซนุนอาบิดีนก็ได้กล่าวอายะนี้ขึ้นมาฟะอิซานุฟิกฟิศซูรฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมเยามะอิซิวะลายะตะซาอะลูน นะครับนี่คือการเข้าถึงของผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ใกล้ชิดอยู่กับอัลกุรอาน ตาบีอีน บุคคลที่ ศึกษาอัลกุรอานจากบรรดาซอฮาบะห์การเข้าถึงของพวกเขาจะทำให้พวกเขามีความรู้สึกกลัวในเหตุการณ์ที่ถูกชี้แจงเอาไว้กลัวในเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพวกเขาไว้ ละอันซาบะละฮุมไม่มีความเป็นเชื้อสายไม่มี ใครช่วยใครได้ไม่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วะลายะตะซาอะลูนไม่ถามไถ่กันเลย ในวันกิยามะฮ์ ฟะมันซะกุลัตมะวาซีนุฮูฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ดังนั้นใครที่มาวาซีนูฮู ตาชั่งความดีของพวกเขาซะกุลัตหนัก ฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนพวกเขาเหล่านั้นคือบุคคลที่จะพบกับชัยชนะในวันกิยามะฮ์ พี่น้องที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ ฉะนั้นอายะห์อัลกุรอานเนี่ยมัน สร้างความรู้สึกของเราเนี่ยให้มีความผูกพันต่อหนึ่งความผิดที่เราได้กระทำแต่ละวัน นะครับ สอง ให้เราระวัง นะครับในการละเลย นะครับในการ ทิ้งสิ่งที่เป็นอามันที่ดี อามันที่จะมีผลต่อการกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์มีผลต่อ ตัวเราเอง มีผลต่อการ ต่อ บนตาชั่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะมันซะกุลัตมะวาซีนุฮูมันจะทำให้ตาชั่งของเรานั้นหนักในวันที่เราจะถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นอัลกุรอานโยงใยชีวิตของเรานั้น ให้มีความ ผูกพันอยู่กับวันโลกหน้า ให้มีความผูกพันอยู่กับการสอบสวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความผูกพันกับการลงโทษที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นะครับนี่คือสิ่งที่ เราทุกคนหนีไม่พ้นนะครับวันไม่วันใดก็วันหนึ่งทุกคนก็จะต้องกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นอายะห์เหล่านี้นะครับช่วยให้เรา ได้ให้เราเนี่ยได้ตระหนักถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเราในโลกดุนยาอย่ารออย่าประวิงนะครับพรุ่งนี้ฉันจะทำอามัน นั้นพรุ่งนี้ฉันจะถือศีลอดพรุ่งนี้จะฉันจะ นมาสุนัตนะครับ เวลาผ่านไปหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันเป็นเดือนบางครั้งเป็นปีอามันที่เราตั้งใจทำเราก็ยังไม่ได้ทำ เท่ากับว่าเราได้ทิ้งอามันที่ดี นะครับ กอลร็อบบิรญิอูนี ละอัลลิอามัลุศอลิฮันฟีมาตะรักตุยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้ฉันกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อฉันจะ ได้ปฏิบัติความดีที่ฉันได้ทิ้งเอาไว้ ที่ฉันได้ ละเลยและไม่ได้ปฏิบัตินะครับอย่ารอถึงวันที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตัดโอกาสนั้น เวลานี้นะครับช่วง เอ่อเวลานี้เป็นเวลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้โอกาสกับเราเป็นเวลาที่เรามีโอกาสที่จะปฏิบัติความดีดังนั้นขอให้ ตัวผมเองและก็พี่น้องทุกคนนะครับ ให้ความ สำคัญต่ออามัลต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติไว้และก็เราได้เก็บเกี่ยวทุกๆอามัลที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้อินชาอัลลอฮ์หวังว่านะครับวันโลกหน้านะครับในวันด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราเองฟะมันซักุลัตมะวาซีนูฟะอุลาฮิกุมุลมุฟลิฮูนหวังว่าเราจะเป็นหนึ่งจากผู้ที่มี ตาชั่งที่หนักตาชั่งความดีที่หนักและก็เราจะเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่มุฟลิฮูนได้รับชัยชนะในวันกิยามะฮ์ได้รับความเมตตาได้รับความพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากพี่น้องทุกคนนะครับตัวผมเองและพวกเราทุกคนไว้เพียงแค่นี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์